มหากาพย์หุ้น STARK สะเทือนตลาดหุ้นไทย ราคาติดลบไป 96% พูดง่ายๆ คือใครเข้าซื้อด้วยเงินลงทุน 1 ล้านบาทนะครับ จะเหลือแค่ 40,000 เท่านั้น มูลค่าบริษัทจาก 30,000 ล้าน ลดลงเหลือไม่ถึง 3,000 ล้านแล้ว เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ย เดี๋ยวในคลิปนี้ครับ ประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวให้ทุกคนได้เข้าใจกันครับ บริษัทที่ว่านะครับชื่อว่า STARK ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับโทนี่หรือว่า Iron Man แต่อย่างใด แต่เป็นบริษัทที่มีกลุ่มธุรกิจหลักครับ คือการผลิตสายไฟฟ้า สายเคเบิลอะไรทำนองนั้น เอาจริงๆก็คือบริษัท STARK ที่ว่านี้นะครับ ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นตั้งแต่แรก แต่เกิดจากการไปไล่ซื้อหุ้นของ SMM หรือสยามอินเตอร์มัลติมีเดียที่เคยทำธุรกิจสื่อมาก่อน และหลายคนน่าจะคุ้นชื่อนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็อยู่ในตลาดหุ้นอยู่แล้ว เดี๋ยวสมมุติให้ฟังแล้วกันมีบริษัทหนึ่งครับกำลังทำผลงานได้ไม่ดี ราคาหุ้นก็เลยตกลงมากๆ สมมุติว่าเหลือหุ้นละ 0.01 บาทเลยแล้วกัน ลองคิดดูครับว่าเราสามารถซื้อ 1 ล้านหุ้นด้วยเงินแค่ 10,000 บาทอะจะซื้อ100 ล้านหุ้นก็ด้วยเงินแค่ 1 ล้าน ด้วยวิธีนี้ครับเราก็สามารถเป็นเจ้าของบริษัทที่ใกล้เจ๊งในตลาดหุ้นได้ จากนั้นครับมีการเพิ่มทุนเข้าไปจำนวนมาก ลดสัดส่วนผู้ถือหุ้นของ SMM เดิมลง ด้วยเงินทุนก้อนใหม่นี้ครับก็สามารถเปลี่ยนธุรกิจไปทำอย่างอื่นได้ ซึ่งก็เกิดเป็น STARK ในตลาดหุ้นไทยขึ้นมา หลายคนนะครับมองว่า วิธีนี้เนี่ยมันไม่ใช่วิธีการเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้นแบบตรงๆ มันเป็นการเอาเข้าแบบอ้อมๆแต่มันก็ไม่ได้ผิดอะไร จากนั้นก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจครับจากสื่อมาเป็นสายไฟในปี 2562 แล้วก็สร้างรายได้กำไรมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นแค่ไหน มาดูตัวเลขงบการเงินย้อนหลังตั้งแต่เปลี่ยนธุรกิจกันเลยครับ ปี 62 รายได้ 11,600 ล้าน กำไร 120 ล้าน พอปี 63 รายได้โตเป็น 16,900 ล้าน กำไรกระโดดเป็น 10 เท่าเป็น 1,600 ล้าน ปี 64 ครับรายได้ 27,900 ล้าน กำไรเพิ่มมาเป็น 2,700 ล้าน คือรายได้และกำไรเขาเพิ่มขึ้นทุกปี ตัวเลขก็ออกมาดีเรียกว่างบสวยมากเลยล่ะ ราคาหุ้น STARK ครับเคยขึ้นไปจุดสูงถึง 6 บาท ก่อนที่จะมาทรงๆตัวอยู่ราว 5 บาทตั้งแต่ช่วงหลังโควิดเป็นต้นมา แต่เมื่อปี 2565 ครับจู่ๆราคาหุ้นก็เริ่มร่วงลง จนหลายคนงง เฮ้ย ทั้งที่กำไรในช่วงครึ่งปีแรก มันก็ทำได้ดีกว่าปี 64 ซะอีก บริษัทก็มีการขยายกิจการ กู้เงินมาลงทุนเพิ่ม แถมยังจะไปลงทุนซื้อบริษัทในเยอรมนีซะอีก เรื่องการซื้อบริษัทในเยอรมนีเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ในเดือนตุลาคมครับ บริษัทออกหุ้นเพิ่มทุน พูดง่ายก็คือระดมทุนจากนักลงทุนเพิ่มนั่นแหละอีก 5,500 ล้านบาท ขายให้นักลงทุนสถาบันรายใหญ่ 12 ราย พวกเขาต้องการระดมทุนประมาณ 22,000 ล้านบาทครับ เพื่อไปซื้อกลุ่มบริษัทลีโอนี บริษัทเยอรมนีที่เป็นผู้ผลิตสายเคเบิลยานยนต์ระดับโลก อย่างที่บอกนะครับ พวกเขาเพิ่มทุนมา 5,500 ล้านแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออีกราวๆ 15,000 16,000 ล้าน พวกเขาก็ใช้วิธีกู้ธนาคารและก็ออกหุ้นกู้ครับ ซึ่งแน่นอนว่ามีแบงก์ใหญ่ของไทย และนักลงทุนเข้าไปร่วมกันถือจำนวนมาก แต่ปัญหาสำคัญมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ช่วงเดือนธันวาคม STARK ประกาศยกเลิกการซื้อลีโอนีไม่เอาแล้วโดยบอกว่ามีเหตุผลเชิงลบทำให้เงินที่ระดมทุนมาไม่ได้เอาไปซื้อบริษัทอื่น บริษัทบอกว่าจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อหาโอกาสลงทุนดีๆต่อไป หลังจากประกาศยกเลิกดีลราคาหุ้นโดนถล่มขายหนักทันทีครับจาก 3 บาทกว่าๆมาเหลือเพียงประมาณ 2 บาท เรียกว่าลบไป 40% ในเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ นักลงทุนเริ่มตั้งข้อสงสัยหลายประเด็นแล้วครับ มีการขุดคุ้ยหลายเรื่องยกตัวอย่างเช่น ยอดขายและกำไรที่เพิ่มขึ้น แต่มันเป็นขายผ่านลูกหนี้ มีลูกหนี้เยอะ เก็บหนี้ได้บ้างไม่ได้บ้าง เรื่องตัวเลขกำไรที่แสดงออกมานั้น เป็นกำไรลมๆหรือเปล่า มีการตกแต่งบัญชีอะไรไหม ย้ำนะครับ เราไม่ได้บอกว่ามีการตกแต่งบัญชี มันเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเท่านั้น หรือกระทั่งคำให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารเรื่องแผนงานในอนาคต หลังจากการยกเลิกดีลซื้อลีโอนีก็ค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ว่าบริษัทจะเอาเงินไปทำอะไรต่อไป ปัญหามันเริ่มชัดเจนขึ้นไปอีกครับ STARK ไม่ส่งงบการเงินของปี 65 ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะปกตินะครับ บริษัทในตลาดหุ้นจะต้องทำบัญชีแล้วก็ส่งงบการเงินให้ตลาดหลักทรัพย์ เผยแพร่กับนักลงทุนภายใน 2 เดือน ตลาดหุ้นไทยครับก็เลยต้องทำการแขวนหรือห้ามซื้อขายหุ้นเป็นการชั่วคราว นักลงทุนก็ยิ่งกังวลไปใหญ่แล้วครับว่า แบบนี้มันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าวะ STARK ครับแจ้งว่าจะส่งงบภายในวันที่ 21 มีนาคม แต่ภายหลังก็เลื่อนมาเป็น 21 เมษายน สุดท้ายก็ไม่ทันครับ ขอเลื่อนไปเป็นเดือนมิถุนายนแทน ปัญหาเลวร้ายขึ้นไปใหญ่ เดือนเมษายนกรรมการบริษัท 7 คนครับ ยื่นใบลาออกพร้อมกัน หลายปัญหารุมเร้าครับ บัญชีที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จหนี้ที่ต้องจ่ายให้นักลงทุน ไปจนถึงอนาคตของบริษัทว่าสรุปแล้วจะเอายังไงต่อไป และล่าสุดครับหุ้น STARK ได้มีโอกาสกลับมาซื้อขายจากตลาดหลักทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง จากราคาหุ้นที่เคยทำจุดสูงสุด 5 บาท 6 บาท ลดลงมาเหลือ 0.20 บาท เรียกว่าเงินลงทุนของนักลงทุนครับหายไป 96% มีหลายคนครับเริ่มออกมาบ่นว่าขาดทุนหนักจากการเข้าลงทุนใน STARK เพราะเป็นบริษัทที่เติบโตเร็ว มีการออกไปโฆษณาประชาสัมพันธ์เยอะมาก แถมยังอยู่ในดัชนีเซ็ต100 ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 100 แห่งในตลาดหุ้นไทย ซึ่งผ่านการคัดกรองจากตลาดหุ้นมาแล้วด้วยที่สำคัญกว่านั้นครับไม่ใช่นักลงทุนรายย่อยที่เป็นแมงเม่าเท่านั้น แต่ทั้งธนาคารใหญ่ที่ปล่อยกู้หรือว่าซื้อหุ้นเพิ่มทุน ก็เสี่ยงจะไม่ได้เงินคืน ที่สำคัญกว่านั้นไปอีกครับ กองทุนใหญ่ๆบางกองทุนก็ขาดทุนมหาศาลหลักพันล้านจากการถือหุ้น STARK ซึ่งแน่นอนว่านั่นคือเงินที่นักลงทุนรายย่อย มนุษย์เงินเดือนคนทำงานทั่วไปแบบเราเราทั้งหลายเนี่ยครับฝากไปบริหารจัดการ ร้อนไปถึงบางที่ครับต้องรีบออกเอกสารออกมาชี้แจงเรื่องการขาดทุนจาก STARK กันเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าเรื่องการตกแต่งบัญชีเกิดขึ้นจริง ถ้าการซื้อหุ้น STARK ของบางกองทุนมีผลประโยชน์ทับซ้อนไปจนถึงเรื่องการคัดกรองหุ้นในเซ็ต100ที่เป็นปัญหา ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาด้านความเชื่อมั่นจากเหล่านักลงทุนต่างชาติทั้งหลาย ที่อาจจะมองว่าตลาดหุ้นไทยนี่นะเป็นตลาดหุ้นที่เต็มไปด้วยการทุจริต ส่งผลต่อความมั่นใจและความอยากลงทุนของพวกเขาอีก แล้วมันเป็นปัญหายังไง ก็เพราะตลาดหุ้นไทยครับขับเคลื่อนด้วยเงินทุนต่างชาติเป็นหลัก สังเกตว่าพอต่างชาติขายหุ้นรัวๆนะครับตลาดหุ้นไทยก็มีแนวโน้มเป็นขาลงลงลงรัวๆมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว และลองคิดดูนะครับถ้าหากความเชื่อมั่นตรงนั้นสั่นคลอนก็ อิบอายแน่ๆและเชื่อว่าการเสียหาย 20,000 ล้านนี้จะเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ของตลาดหุ้นไทยถูกเล่าเป็นบทเรียนไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับ